อ่าครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่า หลายท่านถามกันเข้ามานะครับ ว่านกฝึกต่อดาวรุ่งนะครับ มีไหมนะครับอ่าพอดี อ่ะนกตัวนี้นะครับ ตาเขามีปัญหาข้างนึงแต่ผมไปเจอแล้วเห็นความสามารถเขาดีนะครับ ก็เลย ขอแบ่งมาแบ่ง เอฟ ซี นะครับเผื่อท่านใด ชอบนะครับ ไม่ติดเรื่องตานะครับ ตาเขาจะเสียฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่กุกเดียวคารมนะครับ ตัวนี้ความสามารถดีมากนะครับ เรื่องคารมคารมนะครับ มีเรียกครูเรียกครูดีนะครับนี่ครับ หน้าตาฝั่งนี้รอเรากัน ตาฝั่งนู้น อ่า ไม่สมประกอบเท่าไหร่นะครับผมแต่ลายสวยตัวใหญ่นะครับ ผมนี่ครับ ลายสวยมากนะครับ เนี่ยครับ เสื้อเกาะนะครับ ตัวนี้แบ่งกันเบาๆเลย พอดี ใครหานกเล่นอยู่นะครับถ้าไม่ติดเรื่องสายตานะครับผมเสียงครูก็ตามคลิปเลยครับตัวนี้กุกเดียวนะครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ คารมนะครับ มีเรียกครูดีมากนะครับ นกตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู มันขึ้นคอนนี่ครับ เดี๋ยวดูตาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ตาฝั่งนี้เขาจะเสียนะครับ พอดีตอนอยู่ในกรงรวมไป เกี่ยวตะข่ายลวดหรือยังไงนี่แหละครับ ถามเจ้าของเขานะครับ ถ้าไม่ดีแกปล่อยไปแล้วครับ นกตัวนี้นะครับ เนี่ยดูครับ ติดด้วยความสามารถของเขานะครับ แต่เรื่องขันเรื่องอะไรไม่มีปัญหานะครับผม เนี่ยครับ นก ความนิ่งก็โอเคอยู่นะครับ ลายก็สวยนะครับ ก็เลย เก็บไว้นะครับ เพราะมันฝึกมันฝึกได้นะครับ นก เนาะถ้าสายต่อจะรู้นะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้ากัปตันนะครับผมน่เห็นไหม เห็นเหยี่ยวก็จะ มันก็เห็นลางๆอยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับผม มีเรียกครูเรียกครูใครขยันฝึกนี่เอาไป ไล่ๆฝึกนี่เก่งเลยครับนกตัวนี้นะครับดูครับลายขนก็ยังมีถ่ายๆแซมๆอยู่นะครับ หางยาวตัวใหญ่นะครับผมเจ้ากัปตันนะครับตัวนี้ ตาเขาจะ เสียข้างนึงนะครับ น่าจะอยู่ในกรงรวมแล้วบินไปตำเอาตะข่ายลวดนะครับ นี่ครับถ้าฟังเจ้าของเขานะครับเพราะว่ากรงรวมไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับตัวนี้นกอายุกรงจะเข้าสองขวบนะครับนี่ครับดูครับ ลายสวยมากนะครับผมเห็นความสามารถดีแล้วราคาไม่สูงนะครับ อ่าก็จัดมานะครับเผื่อมี เอฟ ซี งบน้อยสนใจนะครับตัวนี้ห้าแดงนะครับห้าแดง ไม่รวมส่งนะครับ นี่นะครับเอามาแบ่งกัน ไปเล่นนะครับนกถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องตานะครับ ฝั่งนี้หล่อเหลาเอาการนะครับเจ้ากัปตันนะครับ เนี่ยครับเสียดายตาครับ เจ้าของเขาฝึกอยู่นะครับตัวนี้ไล่ฝึกไล่ฝึก ไล่แขวนต้นอยู่นะครับผม อ่าท่านใดสนใจนะครับเสียงเพราะมากนะครับนกตัวนี้ เสียงกลางปินโตนะครับ คารมด้วยนะครับมีนก เข้านี่เรียกครูเรียกครูผมไปเห็นแล้วโอ้ความสามารถดีครับผมก็เลยเอาติดมานะครับ อ่าตาไม่มีผลเลยนะครับนกตัวนี้นะครับหล่อนะครับ นี่นะครับอาลูกหันฝั่งนี้ให้เขาดูตาหน่อย อ่านะครับ เจ้าของว่าจะปล่อยก็เสียดายนะครับเพราะว่านกตามต่อตามตัวมานะครับตอนอยู่ป่าก็คารมดีนะครับ มาอยู่ในกรงก็ขึ้นขันจนเป็นต่อนะครับ นี่นะครับบางท่านนกตาเดียวก็ยังเก่งเนาะ <laughs> ส่วนมากนกมีตำหนิจะเป็นนกดีนะครับ เนี่ยครับตัวใหญ่สวยนะครับเนี่ยครับตาเขาฝั่งนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยครับ มันเห็นลางๆนะครับผม ใครไม่ติดเรื่องตานะครับโทรมาสอบถามเลยใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับไม่ต้อง ซีเรียสกันเนาะเพราะว่านกมันมีความสามารถถ้านกไม่ดีปล่อยไปแล้วล่ะครับผม ครับเสียดายความสามารถของนกนะครับตัวนี้จะเป็นนกเก่งด้วยนะครับ ในอนาคตนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้ากัปตันเพียงแค่นี้ครับผม ใครชอบก็โทรมาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม